กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี F C เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับซ่องน้องนัดคือเก่าเด้อบรรยากาศยามเช้าพี่น้องกะเป็นมืดมืดครึมครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ กะสงสัยฝนสิตกอีกอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ฝนตกเบิดมื้อลงคลิปเดียวพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะผ้าห้องผ้าแตกอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี่ก็มืดมืดครึมครึมๆพี่น้องพอ ฝนดีพี่น้องฝนดีกับเขางาม เขางามเขาเขียวนะพี่น้องเนาะเขากำลังเขียวงามเลยตามทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย เขากำลังเขียวงามเลย ท้องฟ้าก็สิมืดครึ้มไป ทุกด้านเนาะพี่น้องเนาะทุกด้านก็สิมีแต่ มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย <laughs> ครึ้มฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ไปจังไดเนาะอยู่ ฝั่งไทยกับตกคือกันบ่หรือจังใดบางทีบางบ่อนก็ มี F C เพิ่นว่าน้ำท่วมเลยน้องนัดว่าซั่นโอ้ยกะจังได๋ก็สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆเด้อสู้ๆไปนำกันสู้ๆก็ฝนพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ทางนี้ก็ฝนตกแต่ว่ายังบ่มีน้ำท่วมดอกพี่น้องเพราะว่าฝนตกก็เป็นระยะระยะเนาะ ตกบาดแห้งบาดคอยพี่น้องแต่ส่วนมากสิมากับลมแล้วก็ฟ้าแตกผ้า แบบว่าห้องพี่น้องเอ้ยแบบเป็นตาย้านนะพี่น้อง ปิดโทรศัพท์ยังคิดย่านคิดย่านผ้าผ่านะพี่น้องแบบว่าสายผ้าแม่แบบ สายผ่าน และแบบเป็นตาย่านอะไรพี่น้องแบบเป็นสายมาโอ้ยน่ากลัวพี่น้องเอ้ยย่านแฮง สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันมี F C หลายๆท่านเพิ่นกะ คิดฮอดสนีเด้ว่าซั่น แม่นพี่น้องเอ้ย กะคิดฮอดสนีเนาะ แม้แต่แม่จื้นเพิ่นลาบเท้าเพิ่นยังคิดฮอดสนีเพราะว่าสนีมักกินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าเออจมหาแต่ก็สองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อเลยบ่ได้คุยกันเนาะเพราะว่าเพิ่นก็คือสิยุ่งยุ่งๆอะไรพี่น้อง ยุ่งยุ่งๆแบบว่าบ่ว่างอะไรเนาะก็บ่เห็นเพิ่น โทรมาพี่น้องเอ้ยก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ว่าเป็นจังใดเนาะ เป็นจังใดกินจังใดเนาะก็บ่ได้คุยกันสองสามมื้อแล้วก็คิดฮอดกันอะไรพี่น้องเอ้ยแล้วก็ F C เพิ่นก็บ่ได้เห็นหน้าสองสามมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิว่างบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงบ่เนาะเห็นเงียบๆไปสองสามมื้อแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นเงียบไปสองสามมื้อก็ใจหายคือกันนะพี่น้อง จังใดก็ คันเพิ่นว่างโทรมาก็สิได้เห็นหน้าเห็นตาพร้อมกันนะพี่น้องเนาะถามไถ่อาการเพิ่นเนาะ แต่ว่าถามไถ่ว่าเป็นจังใดเนาะอยู่จังใด แต่ว่าก็คือสิบ่ค่อยว่างอะไรพี่น้องเอ้ยโทรมาตั้งแต่เฮาบอก F C แบบเว้าสุพังอะไรว่า เออสองทุ่มเพิ่นยังรีดผ้าอยู่หั้นนะเพิ่นก็บ่ได้โทรมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยแบบว่าบ่ว่างบ่หรือจังใด แม่จื้นก็ แบบว่าใจหายแล้วก็คิดคิดนั่นแหละคิดว่าเออเป็นจังไดเนาะคือเงียบแท้คือบ่โทรมา แม่จื้นก็คิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคือ F C คิดฮอดนั่นแหละ <laughs> ป่ะพี่น้องไปเบิ่งว่าน้องนัดสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อนี้เฮ็ดกินยามเช้าพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้านี่สิบ่ได้คอยไปไสพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเช้าเนาะตื่นตื่นแต่เด็กกันแหละแต่ว่า นึ่งข้าวเป่าไผ่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดลงวัดแน่ แล้วก็เฮ็ดกินแน่ตอนนี้ก็สิเฮ็ด อันไว้รอพ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้นเนาะเพิ่นแม่ใหญ่จื้นก็ยังไปหาเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นยังไปหาเฮ็ดอยู่บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิได้เฮ็ดบ่หรือจังใดเนาะเฮ็ดปวกก็ออกออกก็ออกบ่หลายพี่น้องเอ้ยออกแบบบางคนบ่มานไปก็บ่ได้ซ้ำเนาะ บางคนมานก็ไปก็สิได้ เล็กๆน้อยๆหรือว่าได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดออกบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย แม่ยายจื้นไปหาเฮ็ดอยู่คนเดียวเนาะ แม่อันเนยก็ไปหาอีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่วนเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องแต่ก็ ไปเบิ่งเมนูมื้อนี้ว่าสิได้หยังกินเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าได้เจียวปลาแดกหรือจังใด ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไปเลยเมนูยามเช้าพี่น้องเอ้ย นี่ เมนูยามเช้าก็คือปลานั่นเองพี่น้อง เขาสิได้ปิ้งปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ปลากับปลาเลี้ยงในหนองนี่แหละเนาะ มีปลานี่แล้วก็ ปลาที่แบบว่า เฮ็ดแล้วว่าจะซาพี่น้องแล้วก็เอาเข้าตู้ไว้ ตอนนี้เฮาก็ ใส่หัวชิงไข่ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าตะไคร้เนาะ เฮาก็จะใส่สมมะขามลงไปพี่น้องบัดนี้ ใส่สมมะขามลงไปเนาะ เพื่อให้แบบว่าบ่มีรสข้าวพี่น้องบ่มีรสข้าวให้เปรี้ยวนิดนึงแต่ก็บ่เปรี้ยวแห้งพี่น้องเอาแบบธรรมดาเนาะ แล้วแต่เฮาใส่ไว้เฮาใส่ลายก็เปรี้ยวลายเนาะ ใส่ทำนี้ลงไปก่อน น้ำกำลังเดือดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ น้ำเดือดแล้วเนาะ น้ำเดือดแล้ว เฮาก็สิเอาปลาลงไปพี่น้อง จากแรกๆฮะว่าฮะสิ เฮ็ดเมนูปิ้งปลาแล้วโอ้ยมันเป็น แบบว่ามันเป็นปลาเลี้ยงนะพี่น้องแถมก็มีหัวมีหยังนี่เฮาก็เลยโอ้ย แกงเอาดีกว่า แกงปลาดีกว่านะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ใส่ปลาลงไปแล้ว พี่น้องน้ำโพดแห้งเดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิ เฮาตำข้าวเบื่อใส่กับหมักพริกเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตำข้าวเบื่อกับหมักพริกลงไป พริกดิบพริกสดพี่น้อง แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อท่านผู้ชม โอเค ต้องรอให้ข้าวเบื่อสุกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราอยากได้ความหอมอีกเนาะ เราก็สิใส่ อีกอย่างลงไป คือเพิ่นว่า นี่ข้าวขัวนั่นเองพี่น้องคือเพิ่นว่าใส่ข้าวขัวแล้วมันสิเป็นแบบอิหยังก็ อ่อมปลาว่าซั่น <laughs> บ่สนเลยพี่น้องก็อยากให้มันหอมสิใส่ลงไปเบิ่นี่แหละ แบบได้สิแซ่บเนาะ จัดไปกินเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแกงแบบนี้มาดนแล้ว สดน้ำร้อนๆคือสิคักเนาะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ้านเฮา แซ่บๆนำกันได้พี่น้องเด้อเมนูแกงปลาหรือว่าอ่อมปลาเนาะพี่น้องเนาะอ่อมปลาเนาะ พี่น้องเฮาก็สิใส่ปลาร้าลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขาดปลาร้านี่บ่ได้พี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิตองข้างในเนาะ แซ่บนัวครัวบ้านทุ่งบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเลย อาหารลาวๆมื้อนี้ทำอาหารลาวๆเด้อพี่น้อง ที่ซิมซิมบางยังจะจางๆเนาะ บอกกินจางแล้วก็บอกกินเค็มพี่น้องกินพอดีพอดี ก็สิใส่ผงชูรสลงไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผงชูรสนี่เกือบลืมเลยใส่สุดท้ายท้ายสุดเลยพี่น้อง อืมอ๋อ คอยคนเนาะกลัวแบบว่ายันปาน หมุนพี่น้องเลย รอแต่เขาเบื่อซุกเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้ซิมเบิ่งว่าแซ่บหรือนัวหรือจังใด สิ่งที่เฮาขาดคือ คือขาดเครือเทศเนาะพี่น้องเนาะขาดมะเขือเทศใส่มะเขือเทศแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เครือเทศหรือว่ามักเล่นบ้านเฮาเนาะ บ่มีพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้ตลาดก็บ่ได้ไปซื้อพี่น้อง บ้านอยู่ไกลในเมืองแน่เนาะ เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขาดเคินก็บ่ได้ใส่แบบนี้แหละ ผดออกๆตอนนี้เฮากะ ข้าวเบื่อสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเบื่อก็เริ่มสุกแล้ว เชฟมึงรสชาติก่อน จางนิดหนึ่งปลาพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วจ้า เสียงไอซู เขาก็จะเอาผักบัวลงทามีแบบผักบัวลายกว่านี้แฮงดีแล้วก็ผักกาดนะพี่น้องแต่ว่าบ่มีพี่น้องเอ้ยใส่สำนี้ อืมกลิ่นหอมหุยๆพี่น้องเลย แกงปลาหรือว่าอ่อมปลาเนาะแซ่บๆนำกันได้อพี่น้องอาหารเช้า สิบ่ให้ผักสุกเกินนะพี่น้องเนาะ ส่วนใบบางรักเนี่ยก็ เป็นน้ำกับบ่ทัน ใส่ใบบางรักลงไปพี่น้อง ใบบางรักหรือว่าผักอีตูไทยเฮาเนาะพี่น้องเออผักผักอีตูบ้านเฮาเนาะผักนางตูบ้านเฮาพี่น้อง นี่หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้องเฮาบ่เฮ็ดเผ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดพอดีกินเนาะ ปลาเฮาก็สุกคักคักพี่น้องเอ้ย อันนี้ลงจังหันเนาะพี่น้องเนาะมีหนึ่งมักเสเวอร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ แกงปลาหรือว่าอ่อมปลาเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้คืออาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อมีแจ่วพริกดิบเนาะพี่น้องแล้วก็ตำน้ำไม้สมหน่อยนึง แล้วก็หนึ่งมักเสเวอร์ แกงปลาพี่น้อง แกงปลาหรือว่าอ่อมปลาเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี